สวัสดีท่ทานผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะอยู่ผมกูบิชนะลแล้วผมนะฮะเดี๋ยวนะวันนี้เรามาเจอกับช่องเคนอมาเพราะว่าเขามาท้าหนึ่งหนึ่งฟอร์เรนกับลูกพี่หัวมากายเอ็ดวันเดี๋ยวเราจะมาตบเขาว่าก่อนที่เขาจะได้ไปตึงหนึ่งกับเก่ากายเอ็ดวันนะเนี่ยเดี๋ยวเข้าเกมมาละเฮดเอยนตรงข้ามมีการบอกว่าลื่นเกิดนะติดเราจะแพ้ไม่ได้อ่ะ เพื่อให้เราได้คลิปนะี40วิเลือดเดือดนะจ๊ะ <c oughs> อะไรก็ผสมข้ามวิ่งเลยอะไรครับเนี่ย K-Off c แ a n n e l อันนี้เราอยู่ในช่องเราอยู่กับการเอดวันด้วยนะครับ ผหานแล้วเราปาดอกก็แต่สงข้ามบอกแป๊บหนึ่งฮะไม่ไหวฮะเขาบอกเขาเปลี่ยนเนี่ยนะฟองเกียน จงวังเกิดเ hey, ีอะดซอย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 ไปแล้ว อบอกว่าอ้างว่าเน็ตไม่ดีนะแต่เราปอาดอกว่าวอะเฮ้ยโดนป้อมปีนะเฮ้ยเราปิดไม้แล้วเราอดีนเราจะไม่ให้เขาได้หนึ่งกับลูกพี่ะ อ่า,น,วา,วา,า,าน,นี้เราจะไม่เน้นคนนี่ยไว้ทุกคนเดี๋ยวเราเน้นที่ป้อมดีกว่า เียนจากฮะดูุู้ๆๆทุก็คนที่อยู่ในสายก็เป็นไกด์วันนะก็ไปกดติดตามท่องไกด์วันด้วยนะฮะก่อนอื่นออกออนิอานเลย ปลาดอกไม่โดนโดนเลยถ้าเขาปลาดอกเราโดนก็แปลกลวเพราะเราปลาดอกไม่โดนเขาในรัศมีนั้นยังไงเราก็ปลาโดนนะไม่อยากสวนว่ะเดี๋ยวตายเองอันน so like st ี้ไกลไปว่ะ That she wears short skirt and a jacket. I just wanna get her on alone on a mattress. I just wanna have it. I Yeah, they say that she's a Yeah, those whispers all the Say she has a reputation. Don't believe it till I see it. So I want a demonstration. And I've always learned it better with the hands on. Yeah, hey, that's so I need a private session if you get what I'm saying. And they say that she's not easy. No, she's really complicated. But that only makes it better. And it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around. I've never hesitated. But she's got me captivated. So the game I'm good. ต่อไปออกตัดเล่อดีกว่าเฮ้ยลาดิชีเด้อสร้างไม่มีลาดิชีนะมาดูกันว่าอีลาดิชีกับทางหน้าของเอ่อชื่ออะไรวะสร้างโลเอ่ออะไรนะบาเลียเออร์ไวไฟบาเลียใครจะเป็นฟ่ากนนั้นแต่ตอนนี้เราปาดอ่นโดนฮืยเจ็บนะ ข้อดีของบาเดียคือวิ่งเร็วนะเราก็จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้เราก,กดข้ามนากรมาพยายามรีบตบลึวลเราต่อให้แล้วทุกคนป่าดอกค่ะเป็นควาสโลดีกว่า ไม่จบดีกว่านี่ทรมานก่อนสิต้องทรมานก่อน they say she The heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession oh fuck in the body. Oh, She likes to keep the party got me. เอ้ยอะไรวะเจรบร้ <c oughs> <c oughs> อยฮะฮึมมนิโตรี่อนะง่งายวากอะเพาะอ้าเน็เกหลุดเนี่ยเพราะอ้า โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s c บสไคระจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะสัวันนี้ไปก่อนนะขอบคุณครับเออแล้วก็อย่าลืมนะไปกด u b บสไคร e ช่องไก่เสวันด้วยคนะโอเคครับ